มันเกิดจากภัยธรรมชาติอู้ เหมาะ อู้ ทำไรเขาทำไร โอ้รองเท้า หลุด ก็ ไป พนัน เราลุยดีกว่า ผึ้งนี่อาจจะมีอะไรพิเศษต่างหากนะครับเพราะว่าต้นไม้มันชอบหักตรงต้นผึ้งนี้ครับ ตอนนี้ก็ ลงไปหาพนันตอกเหล็กขึ้นไปครึ่งนึงแล้วครับเมื่อกี้มัวติดคุยโทรศัพท์ครับผม ก็เลย ไม่ทันพันอันนะครับนู่นครับผมพันอันอยู่ข้างบนครับ ไป แล้วก็ตามพันอันขึ้นไปครับผม จะเป็นยังไงนะครับ ผมก็งงครับกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับผม ผึ้ง อ่านขึ้นไงเนี่ย ทำไมผึ้งถึงโดนลมเอาลงนะครับ เถาวัลย์เยอะมากเนาะ เถาวัลย์เยอะมาก เขียวดิบ
งามๆแล้วนะ
นี่นะครับรังผึ้งท่านผู้ชม อยู่ข้างหน้าครับโดนลมพัดหักนะครับ ผมดูรังใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าทำไม โหดร้ายกับผมเช่นนี้ทำรังผึ้งหักนะครับ ขอจุดครบนะครับ ไปท่านผู้ชม ขอควันเปิดทางนิดนึงครับ ผู้ชมดูมองลองลอดผ่านไปกับผมนะครับ โอ้ดอกอ่อนสวยครับสวย สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชม ไป
หวานบ่มี
น้ำหวานไม่มีเลยนะครับโอ้หางน้ำหวานปีนหมด
ฮะ
น้ำหวานปีนนี่
นี่เหรอ หล่นแล้วก็บิ
น้ำหวานล้นแล้วบ่เหลือแล้ว
ยังไงแก โหมันลุกลงไปยัง
วายควันแก่เลย
ฮะ
ควัน
เอาเรื่องกันก็
เอาเรื่องแค่
นั่นเนาะ
หลังนี้ ชิวมาก หลังนี้ชิวมาก
เสียทางหงายไฟนี่ โรงพยาบาลเลยน้อยอ่ะ
ไม่เหลือสักหน่อยเลยแหละอันนี้ ดูดออกหมด
เอกประธานพร
ประทานให้เราได้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเลยดีกว่าครับผม เนี่ย ขอวางนี้ก่อน นะครับ มันเกิดจากภัยธรรมชาติอู้ หล่นไปนู่นแล้วครับท่านผู้ชม ธรรมชาติ ช่างโหดร้ายกับรังผึ้งเหลือเกิน ดูความใหญ่มันคือมาดิครับท่านผู้ชม ของรังผึ้ง โอ้ใหญ่นะเนาะ
อืม
ใหญ่มากครับ
เดี๋ยวน้ำหวานหมด
แต่น้ำหวานไม่ได้สักหยดครับท่านผู้ชม เนี่ย ขอเอาถุงนะครับ ก็มีธรรมชาติเล่นงานนะครับ ขอนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า เอาไว้เดี๋ยวมดจะขึ้นกลัวมดขึ้นนะครับ คนขึ้นดีกว่ามดขึ้นนะครับ มดขึ้นเราไม่ได้กินนะครับ มดกินมดได้กินนะครับ แต่ถ้าผมขึ้น ผมก็ได้กินนะครับท่านผู้ชม <laughs> หลังนี้บอกเลยว่าชิว ชิวสุดๆชิวอีกแล้วครับท่าน
อีกอ่ะ ปีลงก็ซับกูเลย
นะเดี๋ยวลงนะพี่เอา
ว้าว
พอพูดพดพี่เอาจะเอาน้ำหวะเอา หางลงจะได้
เกียบที่นี่เหรอ
เจียกอะ
ฮะเอา
เอา ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ โอ้ ทำไรเขาทำไร
ทำไรอ่ะ เออ
ธรรมชาตินะครับทำอะไรก็พลาดไปหมดครับวันนี้ เจอรังผึ้งก็พลาด ตัวอ่อนก็พลาดตกลงไปแล้ว โอ้ย กระเป๋าผมก็ลงไปอีก <laughs> นู่นครับ เอ้า เดี๋ยวขอแทะออกนะครับท่านผู้ชม อันนี้อาจจะเป็นประโยชน์ได้นะครับ ภัยธรรมชาติจริงๆครับธรรมชาติลงโทษนะครับวันนี้ กับการตีผึ้งนะครับ นู่นครับตัวอ่อนแล้วก็เกสร อยู่ตรงนู้นหมดนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งตรงนี้ลง อย่างน้อยได้ ไข่ผึ้งนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะลงตามกิ่งนี้ไปนะครับท่านผู้ชม ผมจะลงไปเอาเกสรแล้วก็อันนี้นะครับมีดผมจะเอาลงไปก่อนเพราะว่า ไอ้ กระเป๋าผมก็ร่วงลงไปข้างล่างแล้วก็ เกสรก็หล่นเองลงไปข้างล่าง รังอ่อนก็หล่นลงไปข้างล่างนะครับกระเป๋าโอเคทุกอย่างหล่นลงข้างล่างหมด นะครับ
อะไรสักอย่าง
ไม่ได้สักอย่างแต่ต้องได้ครับลงไปข้างล่าง
ผมถอดลงแล้วนะ
เดี๋ยวผม ถอดเหล็กลงเลย เดี๋ยวผมจะเอามีดลงไปก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยู่ข้างล่าง ชุบลงตรงนั้นมีดจำไว้ ไป มาชงลมพร้อมกับผมเลย กิ่งมันหักแล้ว ผมก็จะลงตามนี้ เสียดายนะครับรังนี้ กะว่าจะได้สวยๆเยอะๆใหญ่ๆหน่อย สุดท้ายมาเจอแบบนี้ซะ นี่เป็นกระเป๋าผม ยังอยู่ ยังไม่ร่วงหมด ผมขอล้างที่หล่นนะครับ แล้วก็เกสรนะครับ นี่
คืออย่างนี้ก็เสียวนะ
เขียวเลยเหรอ คบไฟอยู่ที่พันอันนะครับผมไม่ได้ใช้นะครับ อย่างน้อยผมได้เกสรผมก็เอาท่านผู้ชม ผมไม่ได้ปาดเลยนะครับลงเองครับผม หนักด้วย อันนี้ เป็นน้ำหวานสักนิดอ่ะ เช็ดกางเกงนิดนึง แล้วก็ตัวอ่อนนะครับ เดี๋ยว อันนี้เศษหลัง ลงไปข้างล่างเดี๋ยวค่อยไปหาเก็บเอา ได้อยู่ได้อยู่แผ่นแรก ทุกอย่างมันก็ครบนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลง ตามต้นสักเล็กนะครับด้านหลังนะครับผม ก็คือ มันหักลงนะครับ ไป วันนี้ อาจจะมาโหดนิดนึง นะครับ ก็ขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ โอ้ยรองเท้า หลุด ไปเถอะ ให้รองเท้าลงก่อนอีกแล้ว ผ่านลงฝั่งนู้นนะครับ ผ่านยังไง ผ่านลงถึงก่อนหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ย
เป็นยังหายไปอยู่ อึ๊บ ถึงข้างล่างครับ ขอวางสัมภาระ นิดหนึ่งครับ กระเป๋า แล้วก็รองเท้า อยู่นี่ หลุด แต่เราไปดู ตัวอ่อนของผมกัน ที่มันร่วงลงมาเมื่อกี้ จะยังสวยไหม ซ้ำๆซากๆครับ ร่วงจาก ลมเอาลงหรือพายุเอาลงไม่พอ มาร่วงจากฝีมือผมอีก โอ้ย ไป ก็ เดี๋ยวออกไปข้างนอกแป๊บนึง นี่ครับสวยๆงามๆเอามาไว้รถ อ่ะก็ถือว่าจะ ยังสมบูรณ์เดี๋ยวเราเอามากางดูครับ นี่ ท่านผู้ชมครับ ก็ ธรรมชาติกลั่นแกล้งครับมานี่ทั้งรังผึ้ง แล้วก็ ทั้ง สิ่งที่ผมได้มานะครับ ก็เนี่ยดูข้างล่างครับผม ก็เกสรได้อยู่นะครับสวยอยู่ประมาณโลกว่านะครับแล้วก็นี่ครับส่วนตัวอ่อนนะครับยังไม่เละเท่าไหร่นะครับก็ถือว่ายังพอได้อยู่นะครับประมาณ500-600 บาทนะครับก็ถือว่า คุ้มอยู่นะครับผมกับการขึ้นนะครับกับภัยธรรมชาติครั้งนี้นะครับผมกลั่นแกล้งกันเยอะมากนะครับผม